สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนุสุคนปานแดงค่ะ ในวันนี้ค่ะ เรื่องนิราศนรินทร์คำโคลงยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เราจะมาต่อนะคะ ในนิราศนรินทร์คำโคลงของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
มาถึงในบทนี้กันค่ะ พันเนตรภูวนาตั้งตาระวังไดฮา พันเนตรก็คือพันตาค่ะ ในที่นี้ก็หมายถึงพระอินทร์นั่นเองผู้ที่มีนามว่าสหัสนัยค่ะ พักสี่แปดโสดฟังอื่นอื้อ พักสี่แปดโสดก็คือมีสี่หน้าแปดหู นั่นก็หมายถึงพระพรหมผู้ที่มีสี่พักค่ะ และกฤษณนิดเลอหลังนาคหลับหรือพ่อกฤษณนิดเลอหลังนาคหลับนั่นก็หมายถึงพระนารายณ์ค่ะ นารายณ์บรรทมสินธุ์นั่นเองค่ะ สองพี่โยกร่ำรื้อเทพเท้าทำเมิน พี่โยกก็คือพลัดพรากและร่ำรื้อก็คือคร่ำครวญซ้ำไปซ้ำมาค่ะ ในที่นี้นะคะ ถ้าแปลโดยภาพรวมนะคะ ก็จะบอกว่าพระอินทร์นั้นผู้ที่มีถึงพันตามองเห็นสิ่งต่างๆได้มากมาย หรือพระพรหมผู้ที่มีถึง4พักและมีถึง8หูนะคะ สามารถได้ยินเสียงต่างๆได้มากมาย หรือพระนารายณ์นั้นกำลังนอนหลับอยู่หรืออย่างไร ทำไมไม่ได้ยินเสียงคร่ำครวญของเราสองคนที่กำลังพลัดพรากจากกันนะคะ ตรงนี้ค่ะก็เป็นการตัดพ้อนะคะ ต่อเทพทั้ง3องค์ค่ะ ว่าทำไมถึงเมินในความทุกข์ความเศร้าของเราสองคนค่ะ
บทต่อมาค่ะ
นาทีสี่สมุทรม้วยหมดสาย ติมิงมังกรนาคผายผาดซ่อน หยาดเหมพิรุณหาย เหือดโลก แล้งแม่ แรมรากแสนร้อยร้อน รึเท่าเรียมทน ตรงนี้ค่ะ มีคำศัพท์นะคะ ที่น่าสนใจอยู่2คำด้วยกันค่ะ คือคำว่า ณทีสี่สมุทรและติมิงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ณทีสี่สมุทรและติมิงนั้นหมายถึงอะไรค่ะ
นาทีสี่สมุทรคืออะไรก็คือมหาสมุทรค่ะที่อยู่รอบเขาพระสุเมรุนะคะ ซึ่งตามคำอธิบายในไตรภูมิโลกกับวินิชยกถาของพระยาธรรมปรีชาหรือว่าแก้วนะคะ ได้บอกว่ามีทั้งหมด4สายด้วยกันนะคะ
เรามาดูคำแรกกันนะคะ สายแรกค่ะ เรียกว่าขีระสาครนะคะ จะอยู่ทางด้านทิศตะวันออก มีน้ำสีขาว เพราะว่าสะท้อนรัศมีเงินของเขาพระสุเมรุค่ะ และสายที่2ค่ะ นีลสาครค่ะ จะอยู่ทางทิศใต้นะคะ มีน้ำสีน้ำเงินอมม่วง เพราะว่าสะท้อนรัศมีอินทนิลที่ประดับเขาพระสุเมรุนั่นเองค่ะ สายที่3ค่ะ เรียกว่าภลิกะสาครนะคะ อยู่ทางทิศตะวันตกค่ะ มีน้ำสีขาวใส เพราะสะท้อนรัศมีแก้วผลึกของเขาพระสุเมรุค่ะ และสายที่4ค่ะ สายสุดท้ายค่ะ คือปีตะสาครนะคะ จะอยู่ทางทิศเหนือค่ะ มีน้ำสีเหลือง เพราะว่าสะท้อนรัศมีทองที่ประดับเขาพระสุเมรุค่ะ
และนี่ก็คือแม่น้ำสี่สายที่เราเรียกว่านาทีสี่สมุทรนะคะ และอีกคำหนึ่งค่ะคือคำว่าติมิงนะคะติมิงตรงนี้คือชื่อปลาใหญ่ค่ะ1ใน7ตัวนะคะที่อยู่ในแม่น้ำสีทันดรซึ่งกั้นระหว่างเขาสัตตบริภัณฑ์หรือเขาทั้ง7ลูกที่ล้อมรอบเขาพระสุเมรุค่ะเรามาดูความหมายของบทประพันธ์นี้กันนะคะนาทีสี่สมุทรม้วยหมดสายเขาบอกว่าแม่น้ำทั้ง4สายเนี่ยก็เหือดแห้งลงนะคะติมิงมังกรนาคผายผาซ่อนนะคะติมิงปลาติมิงก็หายไปมังกรนาคทั้งหลายก็ไม่รู้ไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหนหยาดเหมพิรุณหายเหือดโลกแรงแม่หยาดฝนก็หายไปนะคะก็คือโลกนี้คือแล้งทั้งฝนนะคะน้ำไม่มีนะคะปลาหายไปหมดแต่ก็ยังไม่สู้กับความทุกข์ที่พี่เจอนะคะเป็นร้อยๆนะคะพันๆที่เจอมันทุกข์ร้อนมากนะคะจนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะคะไม่ว่าในมหาสมุทรในโลกใบนี้อะไรจะเรียกว่าทุกข์ก็ยังไม่เท่าความทุกข์ของพี่ที่เจอค่ะ
ต่อมานะคะเรามาวิเคราะห์ฉันทลักษณ์นะคะคำโทโทษกันค่ะนาทีสี่สมุทรม้วยหมดสายติมิงมังกรนาคผายผาดซ่อนหยาดเหมพิรุณหายเหือดโลกแล้งแม่แรมรากแสนร้อยร้อนหรือเท่าเรียมทนนะคะตรงนี้ค่ะนักเรียนจะเห็นว่ามีคำโทโทษนะคะอยู่2จุดด้วยกันค่ะจุดแรกนะคะก็คือคำว่าซ่อนนะคะนักเรียนดูตามนะคะคำว่าซ่อนนะคะที่เป็นสอเสือไม้โทออ่างนอหนูนะคะซ่อนจะเป็นรูปโทโทษของคำว่าซ่อนที่เราต้องการจะใช้จริงๆแล้วเนี่ยกวีต้องการจะใช้คำว่าซ่อนที่เป็นซอโซ่นะคะแต่ว่าจะต้องมีรูปวรรณยุกต์เป็นรูปวรรณยุกต์เอกเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะตรงนี้จะมีการบังคับรูปวรรณยุกต์โทอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเปลี่ยนซ่อนที่เราจะใช้นะคะให้เป็นซ่อนที่เป็น รูปโทแทนนะคะตรงนี้จะเรียกว่ารูปโทโทษหรือคำโทโทษค่ะ ส่วนอีกหนึ่งจุดนะคะคือคำว่าเท่าค่ะเท่าในที่นี้นะคะจริงๆกวีต้องการคำว่าเท่าที่เป็นทอทหารไม่เอกนะคะแต่ว่านะคะตรงนี้ก็บังคับรูปวรรณยุกต์โทเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นเท่าที่กวีจะต้องใช้ก็เลยต้องเปลี่ยนค่ะไปเป็นถอถุงและไม้โทแทนค่ะตรงนี้เราจะเรียกว่ารูปโทโทษนั่นเองค่ะนะคะแล้วนี่ก็คือการวิเคราะห์ฉันทลักษณ์นะคะที่เป็นคำโทโทษค่ะในส่วนของในบทนี้นะคะ เรามาดูบทถัดไปกันค่ะ ลมพัดคือพิษต้องตากสวง หนาวนอกรุมในดวงจิตช้ำ โฉมแม่พิมลพวงมาเลศกูเอ่ยมือแม่วีเดียวล้ำยิ่งล้ำลมผ่านนะคะเรามาดูคำศัพท์กันค่ะคำศัพท์นะคะคำศัพท์แรกค่ะคำว่ารุมค่ะรุมหมายถึงร้อนค่ะซึ่งในที่นี้นะคะหมายถึงหนาวกายแต่จิตใจร้อนรุ่มเพราะความทุกข์ค่ะพวงมาเลศค่ะพวงมาเลศก็คือพวงดอกไม้นะคะแต่ในที่นี้หมายถึงนางอันเป็นที่รักนั่นเองค่ะวีค่ะนักเรียนจะเคยเห็นคำว่าพัดวีนะคะซึ่งเป็นคำซ้อนค่ะซึ่งพัดและวีนั้นมีความหมายเดียวกันก็คือพัดนั่นเองค่ะพานค่ะก็หมายถึงพัดเช่นเดียวกันค่ะความหมายโดยรวมนะคะของคำประพันธ์นี้ค่ะเขาบอกว่าลมพัดคือพิษต้องตากสวงนะคะเมื่อลมพัดมาค่ะจิตใจของกวีนั้นก็รุ่มร้อนค่ะหนาวกายแต่จิตใจนั้นยังร้อนเพราะว่าความทุกข์ค่ะ โฉมแม่พิมลพวงมาเลศนะคะก็คือกวีกำลังคิดถึงนางอันเป็นที่รักอยู่นั่นเองค่ะและกวีก็อยากให้นางผู้เป็นที่รักนั้นมาพัดให้ค่ะถ้านางพัดให้นั้นลมนั้นเนี่ยจะเย็นยิ่งกว่าลมอื่นใดที่พัดมาต้องร่างกายอีกค่ะ
บทนี้นะคะนักเรียนคงเคยเห็นตั้งแต่ที่ครูขึ้นต้นไว้ให้แล้วนะคะว่าเป็นบทที่ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกว่ากวีเนี่ยสามารถเขียนได้ลึกซึ้งกินใจจริงๆนะคะลองดูค่ะเอียงอกเทออกอ้างอวดองค์อ่อนเอ่ย เมนชุบสมุดดินลงเลขแต้มอากาศจักจานผจงจารึกพอรือโฉมแม่หยาดฟ้าแย้มอยู่ร้อนรือเห็นนะคะตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเมนก็คือเขาพระสุเมรุนั่นเองนะคะแล้วก็เลขก็คือเขียนหนังสือนะคะส่วนหยาดฟ้าก็คืองามราวกับลงมาจากฟากฟ้านั่นเองนะคะถ้าใครยังจำได้นะคะตรงนี้จะแปลว่าเหมือนกับกวีเนี่ยต้องการที่จะเอียงอกนะคะแล้วก็เทความรู้สึกออกมาทั้งหมดเลยนะคะแล้วว่าเขาเนี่ยจะใช้เขาพระสุเมรุนะคะ ชุบลงไปนะคะลงในน้ำในมหาสมุทรนะคะแล้วก็เอามาเขียนค่ะมาเขียนที่ไหนเขียนที่อากาศค่ะเขาให้อากาศเป็นเหมือนกระดาษนะคะจะจารึกความรู้สึกของพี่เนี่ยก็ยังไม่พอเลยแสดงว่าความรู้สึกของกวีที่มีต่อนางเป็นที่รักเนี่ยมากมายจริงๆนะคะแล้วก็โชว์แม่หยาดฟ้าแย้มก็คือหมายถึงนางเป็นที่รักที่กำลังคิดถึงอยู่นี่แหละค่ะว่าไม่รู้เลยว่าตอนนี้นางจะเป็นอย่างไรนะคะ บทต่อมาค่ะ
ตราบขุนคิริค้นขาสลายแลแม่รักบ่หายตราบหายหกฟ้าสุริยะจันทรขจายจากโลกไปรือไฟแล่นล้างสี่ล่าห่อนล้างอาลัยนะคะตรงนี้ค่ะมีคำศัพท์นะคะคำแรกคือคำว่าค้นค่ะค้นมาจากคำว่าโค่นค่ะซึ่งหมายถึงนะคะล้มหรือทลายค่ะตรงนี้ค่ะนักเรียนจะได้เห็นนะคะว่าตรงนี้มีการใช้รูปโทโทษนะคะจริงๆกวีต้องการคำว่าโค่นที่เป็นไม้เอกใช่ไหมคะแต่ว่า ตรงนี้บังคับรูปวรรณยุกต์โทค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนคำว่าโค่นที่เป็นไม้เอกนะคะ ให้กลายเป็นไม้โทนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือคำที่เป็นรูปโทโทษนั่นเองค่ะ ขุนคีรินะคะ ขุนคีริก็คือเขาพระสุเมรุนั่นเองค่ะ และยังมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอีก2คำนะคะ คือคำว่าหกฟ้าและสี่ล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหกฟ้าและสี่ล่านั้นหมายถึงอะไรค่ะ
คำว่าหกฟ้านะคะ หมายถึงสวรรค์ทั้ง6ชั้นค่ะ เรียกว่าชกามาพจรนะคะ ได้แก่จาตุมหาราชิกาค่ะ เป็นที่อยู่ของท้าวจตุโลกบาลค่ะ และที่2นะคะ ดาวดึงส์ค่ะ คงคุ้นเคยดีนะคะอันนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุค่ะ มีพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่ค่ะ 3ค่ะ ยามะค่ะ มีสุยามเทวราชปกครองอยู่นะคะ 4ค่ะ ดุสิตค่ะมีท้าวสันนุสิตเป็นใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นที่สถิตของพระโพธิสัตว์ซึ่งเสด็จลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าค่ะ 5ค่ะ นิมมานรดีค่ะ มีท้าวสุนิมมิตปกครองนะคะ และเทวดาสถิตชั้นนี้นะคะ ก็มีบุญบารมีมากเลยค่ะ 6ค่ะ ปรนิมมิตวสวัสดีค่ะ มีท้าวสวัตตีกับพระยามาธิราชปกครองค่ะ เทวดาชั้นนี้มีความสุขสบายมากค่ะ และคำหนึ่งคำว่าสี่ล่าค่ะ ก็หมายถึงทวีปทั้ง4ที่กล่าวถึงในไตรภูมิพระร่วงค่ะ ได้แก่นะคะ อุตรกุรุทวีปค่ะ อยู่ทางทิศเหนือของเขาพระสุเมรุค่ะ ชมพูทวีปค่ะ นี่คุ้นเคยดีนะคะ อยู่ทางทิศใต้ของเขาพระสุเมรุค่ะ บุพวิเทหทวีปค่ะ อยู่ทางทิศตะวันออกของเขาพระสุเมรุค่ะ แล้วก็อมรโคยานทวีปค่ะ อยู่ทางทิศตะวันตกของเขาพระสุเมรุค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันค่ะ
ในบทนี้ค่ะ ความหมายนะคะ ตราบขุนคิริค้นขาดสลายแลแม่ รักบ่หายตราบหายหกฟ้า สุริยะจันทรขจายจากโลกไปรือ ไฟแล่นล้างสี่ล่า ห่อนล้างอาลัยนะคะ ความหมายของคำประพันธ์ในบทนี้นะคะ เขาบอกว่าต่อให้นะคะ เขาพระสุเมรุค่ะจะล่มสลายไปนะคะ รักของพี่นั้นก็ยังไม่หายไปค่ะ หกฟ้านะคะต่อให้ไม่มีสวรรค์ทั้ง6ชั้นนะคะ แม้พระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ส่องแสงมายังโลก ไฟแล่นล้างสี่ล่า หรือไฟนั้นจะเผาล้างทั้ง4ทวีปที่ครูได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทั้งหมดนี้จะหายไปแต่สิ่งที่ยังอยู่นั้นก็คือความรักของพี่นั่นเองค่ะ ร่ำรัก ร่ำเรื่องร้าง แรมนวล นาดรือ สนอสนั่นดินครวนครุ่นฟ้า สารสั่งพี่กำสวนแสนเสน่ห์นุชเอ่ยควรแม่ไว้ต่างหน้าพี่พูนภายหลังนะคะมีคำศัพท์อยู่2คำค่ะคือคำว่ากำสวนและก็คำว่าพูนค่ะคำว่ากำสวนนั้นหมายถึงโศกเศร้าหรือคร่ำครวญค่ะส่วนคำว่าพูนนั้นหมายถึงโน้นนั่นเองค่ะ ตรงนี้ค่ะกวีนะคะกำลังพร่ำพรรณนานะคะถึงความรักความคิดถึงที่มีต่อนางอันเป็นที่รักค่ะเขาบอกว่าเสียงเนี่ยดังสนั่นเลยนะคะจากดินจนถึงท้องฟ้าเลยทีเดียวนะคะและก็เหมือนเป็นการเขียนจดหมายรักค่ะฝากไปให้นางอันเป็นที่รักนะคะไว้ดูต่างหน้าในยามที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือต้องจากกันนั่นเองค่ะ มาถึงกิจกรรมท้ายบทเรียนในวันนี้ค่ะนักเรียนลองตอบคำถามครูนะคะนักเรียนพิจารณาบทประพันธ์ต่อไปนี้ค่ะว่าได้แสดงความเชื่อของสังคมไทยอย่างไรค่ะซึ่งความเชื่อนั้นก็จะมีความเชื่อทางด้านพระพุทธศาสนานะคะความเชื่อทางด้านอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ในบทนี้นะคะรักบ่หายตราบหายหกฟ้าเขียนคำตอบลงในกระดาษ A4 ค่ะ
คงไม่ยากเกินไปและหวังว่านักเรียนจะทำได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน